เดมอน
กูชื่อม่านจ้ะ
โอเคจ้าม่านก็ม่าน
อ้าวเหรอ ไม่รู้เลยนะว่าเปลี่ยนชื่อตอนไหนเนี่ย
เพิ่งเปลี่ยนชื่อเมื่อคืนนี้ตอนแดกเรา
นอน
ทำไมมีอะไรจะถาม
ก็คือทำไมเราไม่ทำกันบ้านกันวะ
เราต้องทำกันบ้านด้วยเหรอวะ
กูว่ามันไร้สาระอะกัน
เออนั่นดิ
จริงเหรอวะ
บ้าน
กลับบ้านไปกูไม่เคยทำกันบ้านเลยเลยกลับไปกูก็ไปคุยกับแฟนไอ้เหี้ยแล้วก็เล่นเกมชีวิตโคตรสบายเลย
ไม่รู้คุณพ่อกูบอกว่าถ้า ถ้าไม่เป็นก็จ้างจ้ะ
ใช่เรามีตังค์เว้ยเรา
เออ แล้วเราไปจ้างที่ไหนกันได้บ้างถ้าไม่ทำ
อีแกงนั้นไง
แก๊งไหน
ทำกันดีทำกันตลอดมีกูนะกูจ้าง
เออ
จ้างเท่าไหร่ดีวะเพื่อน
กูว่ามันเอาไม่เท่าไหร่หรอก สักพันหนึ่งเป็นไง
เออถ้าไม่ทำอ่ะมันไม่ทำให้เราอะทำไง
กูว่ามันต้องทำสิเงินตั้งพันหนึ่งเชียวนะเป็นมึงมึงไม่เอาหรอ
อืมไปกูกูเอาเลย
ไปกูก็เอา
อืม
ว่าแต่อย่างเนี้ยไปกินเหล้ากันเปล่า
โอ้ได้เสมอเว้ยเพื่อน
กูมีนัดแล้วอ่ะโทษที
อันนี้ นัดกับใคร
ที่ไหนวะ
นะ บอกก็ไม่สนุกสิ
อย่าลืมนะเว้ย ยืดอกพบถึง
เวลคัมเลยจ้า
อ่ะเถอะ
จริงๆพวกมึง
กูว่าไปจ้างพวกมันเถอะ
ไป
เดี๋ยวไม่มีงานส่งพรุ่งนี้กูเกลียดทำ
เออ งานยิ่งเยอะอยู่ไป
จะเข้าข้าวแล้วเนี่ย เฮ้ยรอกูด้วย
มาเร็ว
เอ๊ะสอง
เดลุยเลย
นี่พวกมึง กูจ้างพันหนึ่ง ทำการบ้านให้กูหน่อยสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไม่มีเสร็จส่งอาจารย์อะ
เธอก็ทำเองสิ
นี่มึงกูจ้างตั้งพันหนึ่งมึงยังไม่ทำให้กูอีกหรอ
ใช่อย่างพวกแกไม่มีหรอกตั้งพันหนึ่งใครเขาจะมาจ้างแค่สามเล่มเอง
การบ้านเธอเธอก็ทำเองสิ ใช่
ไม่ได้หรอก
ถ้าพวกกูทำเป็นกูจะมาจ้างมึงไหม
ก็ไม่ต้องทำสิ
เอาไงดีวะมึง
ใช่
ตั้งพันหนึ่งนะมึงยังไม่ทำอีกหรอ
ไม่เอาหรอก ใช่ ใช่ไม่เอา
ได้งั้นกูจะไปจ้างคนอื่น กูไม่งอพวกมึงหรอก
ใจร้ายว่ะ
เด้
เด้อเด้อ
ไม่นานคู่ไหวอ่ะ
ไม่น่ากลัว
งานเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จพอดีเลย
โอเค
นี่ก็มี
ได้เสร็จแล้ว
เออเลย
เสร็จแล้ว พวกเธองานเสร็จยังอ่ะ
งานอะไรวะ
ถ้าเราเสร็จแล้วเราก็ส่งสิตอนนี้เรายังไม่เสร็จอ่ะ
แต่ว่าจะใกล้ไปสอบแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
งานไหนอ่ะ
แล้วไง ชีวะไง
ชีวะ
โอ้ยก็แค่หน่วยกิต หนึ่งจุดห้า เองจะเอาอะไรกันมากมาย
ใช่เดี๋ยวตามไปส่งทีหลังก็ได้ไม่ติดซูหรอกเว้ย
เออ
เออ
งั้นเธอก็ไป
นี่ก็รวยจริงๆเลย
งั้นพวกเธอก็ไปส่งเองเองนะ
ไม่เป็นไรเราไปส่งเองก็ได้
เฮ้ยมึงดูคลิปนี้โคตรตลกอ่ะ อุ้ยเชี่ยมึงดูมึงดู นี่ร้อน เธอเกรดออกแล้วไหนขอดูหน่อยดิ
อุ้ยไหนดูสิ
อยากส่งจริงกันแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกรดเราขึ้นด้วยอ่ะ
อุ้ยแกขึ้นด้วยอ่ะ เฮ้ยดีว่ะ
แล้วก็แค่มันมานี่เราไม่เหรอ
โอ้ยดีนะที่เราตั้งใจเรียนอ่ะ
ดูเองอ่ะ
เออนั่นดิ
ขอดูบ้างสิ
นี่ไงเกรดออก
ดูอะไรอ่ะนี่ไง
เกรดหรอ
แล้ว
เกรดออกแล้ว
เฮ้ยมึงกูได้แค่หนึ่งจุดห้าไงเทอมนี้เกรดกูขึ้น
ได้แค่สอบเอง
โอ้ยดอก
แก
ทำไมเกรดเป็นอย่างเงี้ยเออแม่งติดหลายตัวเลยว่ะ
ติดศูนย์ด้วยนี่ว่ะ
ไม่ต้องเสียใจนะเรามีตังค์เราจ้างเอาเลยเพื่อน
เออไม่เป็นไร
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วเนี่ยมันมากเกิน
ก็เป็นอย่างนี้ทุกเทอมหรอวะแค่เทอมนี้เทอมอีกเทอมนึงจะเป็นอะไรไปวะ
เออ มึงนี่หลายรอบแล้วนะ
กูว่ากูจะไม่เอาอย่างนี้แล้วนะ
เดี๋ยวมึงเถอะไปแล้ว
เออนั่นเลย ต้องไปแก้ตัวไหนก่อนเนี่ย
สู้ๆนะตั้งใจเรียนเหรอ
อืมกูต้องตั้งใจเรียนแล้วเนี่ย
ไปตามแก้เลยนะ มีอะไรก็บอก
เทอมนี้ไม่ติดศูนย์จ้ะกูได้หนึ่งจุดห้า
ได้ได้ เฮ้ยหวัดดี หวัดดี ทำงานอะไรกันอ่ะ งานชีวะ จริงเหรอ เนี่ยทำมาแล้ว ใช่เหรอ จริง
แล้วขอดูหน่อยดิ
โอ้ยเฮียเจ็บว่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้ลูกปากไม่มาคุยกันวะ
เรื่องของมันมันจะไปสนใจอะไรมัน
แล้วคืนนี้จะไปไหนนะที่มึงบอกกูอะ
กูว่าจะไปผับมึงดูนี่ ผู้หล่อมาก
เฮ้ยแต่นี่ก็
สาวๆสวยด้วยกูว่าเหมาะกับมึงเลย
ว่าลูกปลาควรไปนะไปชวนมัน
ก็ไม่ชวนสิกูไม่ชวนนะบอกก่อน
กูไปชวนมันดีกว่า
เออเรื่องของมึง
เฮ้ยลูกปลา คืนนี้จะไปผับกันไปแบบว่าผู้ชายชวนกูด้วย
เฮ้ย โทษทีกูวันนี้มีงานกันบ้านเยอะ
ทำไมวะทุกทีก็ไปทำไมรอบนี้ไม่ไปวะ
เกรดมันตกไง
ก็แค่เกรดเองไม่เห็นเป็นไรเลยเกรดก็เกรดไม่ได้เป็นทุกอย่างของชีวิตทั้งนั้น
เฮ้ยแต่ว่ากูต้องทำงานนะ
เออตามใจแล้วกัน เสียง
เป็นไง
อืมไม่ไป
ทำไมถึงไม่ไป
ไม่รู้
อย่าบอกนะมึงบอกว่าเก็บตกแล้วอะ
คงงั้นแหละ
นี่ดีแล้วนะที่ไม่ได้ไปอ่ะใช่
ใช่ทำกันบ้านดีกว่าเกรดจะได้ดีขึ้น
ใช่
แล้วก็ว่างั้นแหละก็สบายใจดีเหมือนกันนะ
อืมโอเคทำบ้านกัน
โอเค นี่ อันนี้ต้องตอบอันนี้ใช่ปะ
นี่แกออกแล้วนะ
ไหนหน่อย
ไหน ดูดิ นี่ลูกปลามีเกรดขึ้นด้วยนะ
อุ้ยจริงอ่ะอุ้ย
เก่งมากเลย
เราดีใจมากเลยเนี่ยโอ้โห
เห็นไหมล่ะเราบอกแล้วว่าถ้าเธอขยันตั้งแต่แรกอ่ะเธอก็ได้เกรดดีๆแล้วเธอก็มีอนาคตที่ดีด้วยนะที่บอกไปคบกับเพื่อนใครบางคนก็ไม่รู้ที่เอาวันๆไม่เรียนแล้วก็
I don't care I have มรดกจ้ะ
ความขยันหมั่นเพียรหมายถึงความพยายามในการทำงานหรือทำหน้าที่ของตนเองอย่างแข็งขัน ด้วยความมุ่งมั่นเอาใจใส่อย่างจริงจัง และไม่ท้อแท้ต่อความยากลำบาก
ในคืนนี้ที่มีดาวอยู่เต็มฟ้า ส่องทอแสงประกายทั่วท้องนภา แต่คืนนี้ไม่มีเธออยู่เคียงข้าง สุดเหงาหัวใจ ไม่รู้ทำไง อยากให้เธอนั้นได้มายืนอยู่เคียงฉัน จ้องมองแสงสกาวไปพร้อมๆกัน อยากให้รู้คิดถึงเธอมากเพียง